มหาเจดีย์นี้งามล้ำค่าทรงพุ่มลังกาด้วยศรัทธาสุขเกษม เสียดยอดกอดฟ้าคราเห็น องค์ฉัตรนั้นเป็นเหลืองอารามดังทองเก้าชั้นต่างกันบอกบ่ง คนละรูปทรงงามสง่าชวนมอง ชั้นเก้าไม่มีมนมองที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปองค์ใหญ่นา หลวงพ่อมีนี้องค์ที่หนึ่งเนื้อทองคำตราตรึงเหลืองอารามงามตา วงพักงดงามนักหนาเปี่ยมด้วยเมตตาหนัก58 กิโลกรัม จากแรงศรัทธาสูงส่งหลวงพ่อดีอีกองค์นั้นนาสง่างามสร้างด้วยสินแร่ล้นหลามที่ขุดได้ตามใต้พื้นดินบ้านดงเมือง